พอวันนี้ทำงานได้เมื่อวานไม่ทำครับ โอ้ บางวันทำบางวันไม่ทำวันนี้ทำอย่างดีเลยดูดิเกียร์ถอยหลังอ่ะ ถอยอย่างดีเลย เมื่อวานไม่ทำเป็นตัวไหนนะหาไม่เจอครับ ถอยหลังทำงานเมื่อวานไม่ทำวันนี้ทำ เฮ้ยเอาไงแน่วะ แต่เกียร์เดินหน้าใช้ได้ปกติครับ โอ้ลุกมาครับ เนี่ย ลุงฟัง ลุงฟัง มาดูล้อให้หน่อย แหมทำงานเนี่ยหมุนไหมลุงฮะลุง ล้อนี้หมุนไหม หมุนเลย เกียร์ถอยหลังทำงานปกติอะ ช็อตตรงไหนวะ อย่างนี้ทำงานปกติเลยเกียร์ R เนี่ย เมื่อวานไม่ทำวันนี้ทำ โอ้โห เอาไงกับผมอะ เดินหน้า เดินหน้าทำงานปกติครับ เกียร์ดีทำงานอยู่ นี่ล่ะ ตอนนี้หมุนอยู่ หมุนแล้วล้อหมุนไหม
หมุน
เกียร์ดีทำงานปกติตรงเนี้ย